สวัสดีครับพบกับช่อง BreakTheCodeWall ในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงโครงสร้างข้อมูลที่มีชื่อว่า Vector นั่นเองครับ โดยถ้าถามว่า Vector คืออะไร Vector เนี่ยเป็นโครงสร้างข้อมูลอย่างหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับ Array นะครับ โดย Vector เนี่ยไม่จำเป็นต้องประกาศขนาดเมื่อประกาศตัวแปรนะครับ และ Vector เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนขนาดได้ และ Vector สามารถเข้าถึงตำแหน่งที่เจาะจงได้เหมือนกับ Array เช่น เข้าถึงตำแหน่ง Vector Index ที่ 2 และ Vector เนี่ยใช้ตำแหน่งของหน่วยความจำที่ต่อเนื่องกันคล้ายกับ Array ครับ โดยการที่เราจะใช้ Vector ได้ในภาษา C++ นะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง include Vector เข้ามานะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่มข้อมูลเกินขนาดเนี่ย Vector นะครับจะมีความสามารถในการ reallocate หรือว่าการสร้างVector ขึ้นมาใหม่ แล้วก็เติมข้อมูลใหม่ที่ต้องการจะเพิ่มครับให้เราอย่างอัตโนมัตินั่นเองครับ ต่อไปจะเป็นฟังก์ชันของ Vector ที่เรามักใช้นะครับ อย่างแรกก็คือ vector.size ก็คือจะคืนค่าจำนวนของข้อมูลใน Vector ครับ vector.resize นะครับก็คือจะเป็นการปรับขนาดของ Vector vector.empty นะครับก็จะคืนค่า true ถ้า vector size เป็น 0 หรือว่าใน Vector เนี่ยไม่มีข้อมูลอยู่เลย vector.front นะครับก็จะคืนค่าข้อมูลตำแหน่งแรกของ Vector vector.back เนี่ยก็จะคืนค่าข้อมูลตำแหน่งสุดท้ายของ Vector ต่อไปก็จะเป็นคำสั่ง pushback นะครับ pushback เนี่ยจะเป็นการเพิ่มข้อมูลเข้าไปในตำแหน่งสุดท้ายของ Vector นั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชัน insert ก็คือจะเป็นการแทรกข้อมูลในตำแหน่งที่กำหนด แล้วก็จะมี vector.erase ก็คือการลบข้อมูลในตำแหน่งที่กำหนดครับ vector.clear ก็จะเป็นการลบข้อมูลทุกตัวใน Vector vector.swap นะครับก็จะเป็นการสลับข้อมูลระหว่าง Vector กับ Vector ครับ ต่อไปจะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับ iterator นะครับ อย่างแรกก็คือ vector.begin จะคืนค่า iterator ที่ตำแหน่งแรกของ Vector แล้วก็ vector.end จะคืนค่าตำแหน่งสุดท้ายของ Vector ครับ แล้วก็จะมีอีก 2 ตัวคือ rbegin กับ rend ที่จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับ โดยสรุปความต่างระหว่าง linked list กับ Vector นะครับ list เนี่ยจะใช้หน่วยความจำในการเก็บข้อมูลมากกว่า Vector ครับ เพราะว่าต้องเก็บตัว pointer ด้วย แต่ Vector เนี่ยเก็บแค่ตัว data ที่เราต้องการเท่านั้น ต่อไป list ไม่จำเป็นต้อง reallocate ในการเพิ่มข้อมูลใหม่ ในขณะที่ Vector ต้องการทำ reallocate เพื่อให้ความจุเพียงพอต่อข้อมูล เพราะว่า list เนี่ยเราสามารถลบและต่อโหนดโดยการใช้ pointer ได้นั่นเอง ต่อไปการเข้าถึงข้อมูลของ Vector เนี่ยทำได้เร็วกว่า เพราะว่าใช้หน่วยความจำที่ติดกันนะครับ ก็คือ Vector เนี่ยสามารถเข้าถึงตำแหน่งข้อมูลแบบเจาะจงได้ เช่น Vector index ที่ 1 แต่ linked list เนี่ยเราต้องไล่ตั้งแต่โหนดที่ 1 จนถึงโหนดที่เราต้องการที่จะเข้าถึงนั่นเอง โดยภาพรวมนะครับการใช้ Vector จะมีความสะดวกกว่าในด้านต่างๆ ในการแก้โจทย์ปัญหานั่นเองครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างของโค้ดที่มีการใช้เรื่องของ Vector นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นการ รับค่า n เข้ามานะครับ แล้วก็ประกาศ Vector ขนาด n จากนั้นรับค่าข้อมูลเข้ามา n ตัวใส่ Vector โดยการใช้ cin เข้ามาใน Vector ตำแหน่งที่ i ครับ แล้วก็จะเป็นการ output Vector ตำแหน่งที่ i ออกมา โดยจะ output ออกมาเป็น n ตำแหน่งนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง input และ output ครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่ 2 ก็คือ การ input ตัว Vector แล้วก็ข้อมูลเข้ามา แล้วก็ output ค่า 2 เท่าของข้อมูลแต่ละตัว แต่โค้ดนี้เนี่ยจะต่างจาก โค้ดตัวที่แล้ว โดยการเข้าถึงของ Vector เนี่ยจะใช้คำสั่ง for auto โดยจะสังเกตตรงนี้ได้นะครับ จะเป็นรูปแบบของการเขียนก็คือ for auto แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ตัวแปรใหม่ที่เราตั้งขึ้นมา แล้วก็ Vector ที่เราต้องการเข้าถึง โดยถ้าเรามีตัว and เนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยจะเขียนคอมเมนต์ว่า read and write ก็คือถ้าเรามีตัว and ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเขียนค่าทับลงไป แล้วก็อ่านค่าออกมาได้ อย่างเช่น เราจะ cin เข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วน for ต่อไปเนี่ยจะเป็นการคูณ 2 ค่าทุกตัวใน Vector แล้วก็ไอส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการ output ค่าของ Vector ออกมา โดยจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยไม่มีตัว and ก็คือจะสามารถอ่านค่าได้อย่างเดียว แต่จะไม่สามารถเขียนค่าทับลงไปได้นั่นเองครับ ตัวอย่างที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นการรับ input vector เข้ามา แล้วก็จะเป็นการสอดข้อมูลหรือว่า ทำการเรียงข้อมูลนั่นเอง จากโค้ดนะครับจะเห็นว่าส่วนแรกก็จะเป็นการ รับค่า n แล้วก็ input ค่า vector เข้ามานะครับ แล้วเราก็จะทำการ print เกี่ยวกับ vector ก่อน sort นะครับ จากนั้นก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยจะมีการเรียกใช้ฟังก์ชัน sort ก็คือจะเป็นการ เรียงข้อมูลใน Vector จากมากไปน้อยนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็น โค้ดเกี่ยวกับการ print vector ออกมา ถ้าเราดูตัวอย่าง input output นะครับ ก็จะเห็นว่า input เนี่ยจะเป็น 5 4 1 3 2 แล้วก็ output เนี่ยก็จะ output ก่อน sorting เนี่ยก็จะเหมือนกับ input ที่ input เข้ามา แล้วก็ในส่วน 2 บรรทัดล่างเนี่ยก็จะเป็น ข้อมูลหลังจากการเรียงนั่นเอง ต่อไปตัวอย่างที่ 4 ก็จะเป็นการ ยกตัวอย่าง Vector 2 มิตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการประกาศ Vector 2 มิติที่มีขนาด nm นะครับ โดยจะสังเกตได้จากการประกาศ Vector แล้วก็ด้านในเนี่ยจะซ้อนด้วย Vector อีกชั้นหนึ่งนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นการรับ ข้อมูลเข้ามา จากนั้นก็จะสอดแต่ละแถวแล้วก็พิมพ์ค่าออกมานั่นเองครับ จะสังเกตได้ว่าโค้ดเนี่ยจะมีความคล้ายกับส่วนเมื่อกี้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย เราจะไล่ไปในทุกๆแถวนะครับ แล้วก็สอด Vector ทุกๆแถว แล้วก็พิมพ์ค่าออกมานั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ 5 ก็คือตัวอย่างของการใช้คำสั่ง pushback เลย ก็คือจะคล้ายกับโค้ดก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลย แต่ว่าจะต่างกันที่การใช้ฟังก์ชัน pushback นั่นเอง โดยในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาโดยย่อ อาจจะทำให้เนื้อหาบางเนื้อหาเนี่ยมีการคลาดเคลื่อนหรือว่าไม่ครอบคลุม ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ